สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี ดูนี่ ต้น Raps ค่ะทุกคน หรือว่าต้นน้ำมันเนาะพอโดนฝนแล้วก็โดนแดด โอ้โห สูง สูงเร็วมากเลยทุกคน มันน่าจะเป็นผักนะทุกคน นี่ ถ้าเป็นผักนี่พี่ไม่ปล่อยไว้แน่เลย นี่ค่ะ โอ้โห สูงท่วมหัวพี่เลย เผลอแค่ แค่ไม่กี่วันเองนะคะทุกคน เห็นไหม สูงมากเลยเห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดูตรงนั้น แต่เราก็น่าจะเข้าไปได้นะ แต่ก็อย่าเพิ่งเข้าเลยเพราะว่ากลัวเขาจะด่าเอานะ นี่มันถี่กันอย่างนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เราจะเข้าไปไม่ได้มันต้องหาทางเข้า เพราะมันจะมีร้อย เอ่อ มันจะเป็นล้อรถอยู่นะทุกคน จะมีล้อรถและเราก็สามารถที่จะเข้าได้ โอ้โห เอฟ ซี ดูค่ะ สูงเกือบท่วมหัวพี่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะคอยดูดอกนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันนี้ดอกต้องออกแน่เลย เพราะนี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วเห็นไหมนี่ เอฟ ซี ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูอีกหน่อยนึงนะ ตรงนี้มันน่าจะเข้าได้นะ นี่ค่ะ ทุกคน รอยเกวียนค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะทุกคน เขาคงไม่ว่าเราหรอกเราไม่ได้ นี่ เอฟ ซี ดู ต้นเล็ก มันน่าจะเป็นผักนะคะนี่ ถ้าเป็นผักนี่พี่ไม่ปล่อยไว้แน่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปตามรอยรถไถเขาเลยค่ะทุกคน นี่เข้าไปได้ค่ะ เราไม่ได้เหยียบเขาหรอก เพราะว่ามันเป็นรอยรถที่เขาเลี้ยวเข้ามานะคะนี่ เห็นไหม เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราได้เห็นดอกแน่ทุกคน เดี๋ยวพี่จะได้มาถ่ายรูปกับดอกไอ้ The Raps นะคะ นี่ ดอก Raps นะคะ ทุกคนดอกน้ำมันค่ะเขาเอาไปทำน้ำมันพืชนะคะ ทุกคน นี่โอ้โห เอฟ ซี แหมถ้าเป็นผักนี่จะเด็ดเอาไปจิ้มกับน้ำพริกปลาทู <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยเห็นไหม เอฟ ซี สุดหูสุดตาเลย สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่ สุดลูกหูลูกตาเลย ดอก Raps ค่ะกำลังจะออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นเหลืองอร่ามเต็มไปเลยไปหมดเลยนะคะ นี่ตอนนี้ต้นนี้ออกแล้วค่ะนี่ ต้นนี้บานแล้วเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยต้นบานบานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะบานหมดเลย ถ้าบานหมดเลยนี่ก็โอ้โหเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ออกค่ะ ดอกยังไม่ทันบานค่ะ ก็จะจะเป็นตุมๆอย่างนี้นะคะ ดอก Raps ตุมๆอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี หรือว่าดอกน้ำมันเนาะถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นน้ำมันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาเอาไปทำน้ำมันพืชนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยโอ้โหเดี๋ยวรอให้มันออกดอกก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะมาถ่าย มาถ่ายให้ดูค่ะ เราสามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นรอยรถไถค่ะนี่ รอยรถไถแบบนี้นะคะ เราก็จะเข้ามาถ่ายรูปได้ค่ะ เพราะว่าสุดยอดมากเลยอะ่ะ นี่ ถึงแม้ว่าจะตูมๆก็สวยดีค่ะนะ สวยดีมันยังไม่ทันบานถ้าบานหมดนี่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้เห็นเลย ว่ามันสวยงามขนาดไหนเนาะนี่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ เอฟ ซี นี่ถ้าเป็นผักนะพี่ไม่ปล่อยไว้แน่เลยพี่จะเด็ดเอาไปกินซะหน่อย แต่นี่มันไม่ใช่ผักเนาะทุกคนมันก็มันก็เป็นดอกไอ้ต้นน้ำมันนะคะนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็เก็บตกนะก่อนที่ดอก Raps จะบานนะคะทุกคน นี่พอดอก Raps บานนี่ก็จะเหลืองอย่างนี้เลยนะ เอฟ ซี นี่มันใกล้จะบานแล้วค่ะ ถ้าแดดออกและฝนตกนี่ไม่เหลือค่ะ ดอก Raps นี่จะบานพร้อมกันแล้วก็จะเหลืองหมดทั่วทุ่งเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ดูค่ะสุดลูกหูลูกตาเลย เห็นไหมตอนนี้ก็กำลังเขียวๆอยู่นะ เอฟ ซี ต้องรอให้ไอ้มันบานพร้อมกันหมดนะคะ แต่ว่าไหนที่มันโดนแดดนี่เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ติดกับไอ้ตรงโล่งเนาะตรงโล่งก็จะโดนแดดเยอะหน่อยก็จะบานก่อนนะคะนี่นี่โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนพี่พามาดูทุ่ง Raps นะคะหรือทุ่งน้ำมันพืชของเดนมาร์กนะคะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย